เขาตีนมือสีใหญ่
ครับ
นี่คือคนนี้มันว่าเขา
นะ
ใช่ได้จึงเรียบ
ไปไปไปมะลิมาไก่เพิ่น
บ่อยนอน
ไป
ข้าวข่อยก็นึ่งเองแล้วโอ้ยข่อยน่ะมันขาดตกบกพร่อง
อาหารคือผมมานำพวก
อันผมก็รอไล่เมือ
แม่ว่า
อะไรเมื่อน้ำแม่เพิ่นเนี่ย
ผมก็รอไล่เมือเลย ไล่เมือวัดเลย
กลับบ้านเพิ่นถึงเนาะ
เออมันมากูมือ
สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังจงหายจากทุกข์หายจากโศกหายจากโรคหายจากภัยให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติพัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผล ด้วยลาภยศสรรเสริญให้มีเงินไหลนอง ให้มีทองไหลมาอย่าได้ตกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังเหมือนสายน้ำคงคาเจรวะมเหสา สุขนึกคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานปัจจโยโหตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญสาธุ มื้ออื่นผมบ่ได้มาเด้อไป
มื้ออื่นจังว่าไปเกิดบ้านใหม่พุ่น
บ้านใหม่ นี่แหละบ้านใหม่อยู่นี่ คือว่าสิบ่มา ก็มานี่คือเก่า
บ่ได้มาบิณ
อยู่นี่
บ่ได้เดินสายนะ
เดินสายมานี่ อยู่นี่แหละเฮือนใหม่
อ่อนแล้ว
เออแม่นแล้ว พอให้ลืมชื่อมื้อเช้าเนี่ย บอกกับเจ้าจะลืมชื่อว่าเฮือนไผจำบ่ได้
โอ้ เขาออกซ้อน